สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นทีมพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะคะ ของตำบลเพชรชมพูนะคะ ร่วมด้วยตำบลโกสัมพีนคร แล้วก็ตำบลลานดอกไม้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำ อี เอ็ม บอลนะคะ ของครัวเรือนต้นแบบของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับครัวเรือนต้นแบบของเราเลยค่ะไปเล
ไปกันเลย
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บี้ เดี๋ยวรบกวนให้พี่บี้แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนต้นแบบนะครับ ผมนายวุฒิชัยพลพิทักษ์ เป็นครัวเรือนต้นแบบของอำเภอโกสัมพีนคร หมู่ที่หก บ้านใหม่พัฒนาครับ วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการทำ อี เอ็ม บอลกัน โดยวันนี้จะมีน้องๆจาก ทีมงานของ
นปต
นพตของโกสัมพีนครนะครับ ก็เราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ในการทำ อี เอ็ม บอลนะครับ เบื้องต้น แล้วก็ต่อไปเราก็จะได้ ฝึกให้กับชุมชนเรียนรู้และก็เอาไปดำเนินการใช้จากในชีวิตจริงต่อไปครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
ป้า ครับ ต่อไปนี้เป็นขั้นตอนการทำนะครับ โดยการทำเนี่ยเราก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ในการทำนะฮะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำปุ๋ยหมัก อี เอ็ม ขั้นแรกเราก็หากระบะนะครับ ก็เป็นกระบะนี้เพื่อจะมาผสมทำ ลูกบอล อี เอ็ม นะครับ แล้วก็มีบัวรดน้ำนะไว้ใส่น้ำรด หมัก แล้วก็จะมีบุ้งกี ถ้าเราไม่มีกิโลเราก็จะใช้บุ้งกีเนี่ยตวงวัสดุนะฮะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีจอบไว้สำหรับคลุกเคล้าให้วัตถุดิบมันเข้ากัน แล้วก็ จะมีหัวเชื้อ อี เอ็ม นะครับ ในส่วนประกอบในการทำลูกบอล อี เอ็ม แล้วก็จะมีน้ำหมัก รสจืด ส่วนน้ำหมักรสจืดนี่ต้องหมักให้ได้อย่างน้อยสามเดือนนะครับ มันจะมีคุณภาพที่จะเอามาทำ ลูกบอล อี เอ็ม แล้วก็นี่จะเป็นลำนะฮะเป็นลำละเอียด
ซูม
นะครับที่เราจะมาเป็นส่วนผสมในการทำลูกบอล
ซูมได้ไหม
อี เอ็ม ตรงนี้เราไม่มีแกลบดำนะครับ เราจะใช้เป็นขี้วัวแทนนะครับ ขี้วัวแล้วก็ลำ ตรงนี้ก็จะเป็นดิน ดินดินจากท้องนา หรือว่าจะเป็นดินจากปลวก ถ้าดินจากปลวกก็จะจะดีกว่าดินท้องนา เพราะจะมีธาตุอาหารเยอะกว่า
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามา
ต่อไปเราก็จะมาเริ่มลงมือทำกัน
ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะเอาดินใส่ก่อนค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือเอามูลสัตว์หรือขี้วัวค่ะ ก็จะเอาใส่คลุกเคล้ากันนะคะ แล้วก็รำรำข้าวคลุกเคล้าใส่ให้เข้ากันค่ะ
สามส่วน
ใช่ค่ะ
อย่างดินนี่เราก็จะ
หรือหนึ่งต่อหนึ่งส่วนก็ได้ค่ะ
อ่าหนึ่งต่อหนึ่งส่วน
ให้ได้คลุกเคล้าให้ได้ เข้าเข้ากัน
ลดหน่อย
เราจะต้อง สับให้เข้ากัน แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาน้ำหมัก อี เอ็ม กับน้ำหมักรสจืดราดลงไปค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเอาหัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะเทลงใส่ในน้ำค่ะ ประมาณหนึ่งฝา แล้วก็ น้ำหมักค่ะ
เอารสจืดรสจืด
เป็นน้ำหมักรสจืดนะคะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอามาลดในที่เรากำลังผสมอยู่ค่ะ
ระวังแฉะนะเดี๋ยวปั้นมันติด
เพราะว่าดินมันแฉะแล้ว
อืมดินมันเปียก
ค่อยๆเติมน้ำหัวเชื้อลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้ดิน มันเกาะตัวกันแล้วเราสามารถปั้นเป็นลูกบอลได้ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาปั้นเป็นลูกกันค่ะ
แล้วเวลาปั้นเป็นลูกแล้วเนี่ยเราใช้เวลากี่วันเราถึงจะเอาไปนำนำไปใช้ได้ครับผม
ก็ประมาณเจ็ดวันค่ะ แล้วก็หรือไม่ก็รอจนกว่าจะมีเชื้อรา
หรือว่าเป็นเชื้อจุลินทรีย์นะคะ
ขึ้นมารอบรอบลูก
อืม
เชื้อจุลินทรีย์
แล้ว แล้วสมมุติว่ามันมันเป็นเชื้อเชื้อจุลินทรีย์ที่สามารถใช้ได้แล้วเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ได้นาน เท่าไหร่ครับ
ประมาณหนึ่งปีค่ะ
แต่เอาไว้ในที่ร่มห้ามให้โดนแดด
ไม่ อ่า
ค่ะ
หรือถ้าคิดว่าถ้าแดดมันจะส่องมาแล้วก็หาผ้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ มาคลุมไว้เพื่อไม่ให้ตัวเชื้อราเนี่ยค่ะ มันตาย ถ้าไม่งั้นก็คือมันก็จะไม่เห็นผลเวลาเรานำไปโยนใส่ในบ่อของเราค่ะ
อืม
เดี๋ยวหนูลองมั้งดิ
เราทำนะคะก็ให้สามารถขึ้นปั้นเป็นรูปร่างได้นะคะ ประมาณปั้นประมาณแบบนี้ ให้มันไม่ ให้มันไม่ย้วยหรือว่าให้มันไม่แตก นี่ค่ะ
เหมาะขนาดลูกก็ประมาณเท่าลูกเปตองประมาณนี้ครับผม
ใช่
ไม่เล็กเกินไป
มาปั้นกันเถอะ
นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มปั้น อี เอ็ม บอลกันนะคะ ให้เป็นลูกๆ เหมือนลูกฟุตบอลหรือลูกเปตองนะคะ ค่ะ แล้วอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ การปั้น อี เอ็ม บอลนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้ อี เอ็ม บอลแห้งนะคะ ถึงจะเอาไปโยนลงสระได้ค่ะ
ทีมนักพัฒนาอำเภอโกสัมพีนครใส่รหัสขอบคุณ สาม สอง หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ
เย
เย
บ๊ายบา
้
้
ย